คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ 950 บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ลงสีน้ำนะครับ ต่อจากตีบที่เราทำไว้เมื่อ EP ก่อน นะครับผม ซึ่งอันนี้พี่ไปเคลียร์เส้นมานิดนึงนะครับ ลบพวกเส้นล่างอะไรออกให้หมด เอาเฉพาะเส้นที่เราใช้นะ ขั้นตอนการลงสีน้ำนะครับ ถ้าเป็น interior เนี่ยให้ลงพวกตัวอาคารอะไรไปก่อน รองพื้นไปเลยด้วยสีน้ำตาลนะครับ ลงใจเย็นๆนะครับ ลงให้เนียน วิธีการลงสีน้ำให้เนียนเนี่ยพี่ก็ได้สอนในคอร์สออนไลน์ไปเนาะ ใครที่อยากได้เทคนิคสีน้ำเพิ่มเติมก็มาสมัคร คอร์สของเราได้นะครับ เรียนอยู่บ้านเลย ลงบางๆนะครับ ไม่ต้องไปลงเข้มมาก เพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นแค่ขั้นตอนการ รองพื้นเฉยๆ ต่อไปตัวผนังนะครับ เราก็จะใช้สีเทานะ สีเทาเนี่ย มันจะเกิดจากการที่เอาสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินมาผสมกันนะครับ อาจจะให้ น้ำเงินเยอะกว่าน้ำตาลสักหน่อยนะครับ ให้เทาเนี่ยมันออก ดูเป็นซีเมนต์มากขึ้นเนาะ เป็นเทาแบบเย็นๆนิดนึง ทีนี้นะครับ ในขณะที่สีมันกำลังจะแห้งเนี่ยนะ พี่อยากใส่ลูกเล่นให้มันดูเป็นผนังปูนเปลือย เราก็ อาจจะขยี้มัน แต้มๆมันหน่อยนะครับ ให้มันดู ด่างๆ ให้มันดูกระดำกระด่างนิดนึง มันก็จะเหมือนกับ ปูนเปลือยเลยนะครับ อาจจะมีการย้ำๆวนๆไปนะครับ นี่นะครับ ย้ำๆไปไม่ให้มันเรียบอะครับ ให้มันดู ไม่เรียบร้อยเหมือนกับ ปูนเปลือยอะไรอย่างนี้ นี่มันก็จะไปดูเป็นห้องผู้ชายหน่อยๆนะครับ ส่วนเพดานกับผนังทางฝั่งหัวนอนพี่จะปล่อยเป็นสีขาวไปเลยละกัน นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นปูนเปลือยทั้งห้องเนี่ยเกรงว่า มันอาจจะ ดูอึดอัดไป นะครับ จะใช้พู่กันเล็กช่วยก็ได้นะครับ นี่วนๆแบบนี้เลย ตรงเพดานเราก็อาจจะ เก็บด้วยสีเทาตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงที่เรายกระดับฝ้าลงมาเนี่ย โอเค ต่อไปก็เป็นประตูนะครับ ประตูเป็นสีน้ำตาลเหมือนพื้นละกันนะ ทีนี้ก็ได้เวลาลงพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วครับ พี่ขอลงเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตัวเอกของภาพนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็คือเตียงนั่นเอง นะครับ ด้วยความที่ห้องมันดูแข็งๆละ พี่ขอใช้เตียงเป็นสีเขียวละกัน เพื่อให้มันดู soft ลงดูสบายตามากขึ้น ลงอ่อนๆไปก่อนนะครับ บางคนอาจจะชอบใจร้อน ลงแบบเก็บเงาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางที เราต้องรู้จัก เว้นแสง เว้นความสว่างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือลองพื้นอ่อนๆไปก่อน หัวเตียงเอาเป็น น้ำตาลนี่แหละ ส่วนหมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสีขาวเนาะ แล้วเดี๋ยว เราค่อยมาลงสีเงาทีหลัง ตู้หัวเตียง น้ำตาลเหมือนกัน น่าจะเข้ากันนะ ทีเนี้ยถ้าพรมมันเขียวด้วยมันก็อาจจะเลี่ยนไปเนาะพี่เลยเดี๋ยวจะใช้เป็น สีน้ำเงินแล้วกัน นะครับเพราะว่า มันไปด้วยกันได้เนาะมันเป็นสีใกล้เคียงกัน ตอนนี้เราลองพื้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราลอง เก็บรายละเอียดดู นะครับ พี่ขอเริ่มจากพื้นก่อนเลยแล้วกันนะครับ พื้นเนี่ยส่วนที่ต้องเก็บเลยก็คือ เริ่มจากพวก มุมห้องก่อน พวกที่อยู่ขอบขอบห้องเนี่ยมันจะเข้มนะ แล้วเราก็เอาน้ำมาเจือจางให้มัน ดูไล่สีเนียนๆนะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออก นี่ครับ มุมห้องแล้วก็พวกแถวแถวเฟอร์นิเจอร์ที่มันแบบ วางอยู่กับพื้นนะครับ ใส่ไปเลย ด้านหน้าจะเข้มขึ้นนิดนึง แล้วก็เอาน้ำมาละลายขอบ ต่อไปจะเป็นส่วนของเตียงนะครับ พี่ก็จะใช้เขียวที่ เข้มขึ้นเนี่ย มาเก็บ พวกที่เป็นริ้วผ้าก่อน อันนี้ก็จะเป็นการลงสีขั้นที่2นะครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลงสีขั้นที่3กันบ้างนะครับ อันนี้จะเริ่มเป็นการเก็บรายละเอียดแล้ว ทีนี้พี่ต้องการเขียวที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับพี่จะใช้ น้ำเงินเล็กน้อยนะผสมเข้าไป นะครับเพื่อให้เตียงมันดู มีมิติมากขึ้น ทีนี้ตรงพรมเนี่ยเราจะใส่เหมือนหญ้านิดนึงนะครับก็คือค่อยๆสะกิดไป แต่ไม่ต้องเต็มผืนก็ได้นะ เสน่ห์ของตีบ interior นะครับผมก็คือพวกเงาบนพื้นเนี่ยแหละ นะถ้ามันยังไม่ชัดมากแล้วก็เติมไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญของตีบ interior แล้วนะครับผม นั่นก็คือพวก เงาที่มันสะท้อนพื้นนะครับ เนี่ยคือพื้นไม้อันเนี้ยพี่จะให้มันมี ความมันเบาสักนิดนึงนะครับเพื่อให้มันดูหรูหราเนาะ เงาสะท้อนพื้นเนี่ย ให้ใส่แบบจัดเต็มไปเลยนะครับสดๆอย่างเช่น หัวเตียงตรงนี้ สีเข้มๆครับ ให้ตวัดลงมาเลย นะครับอย่าไปกลัว นี่ครับแล้วเราก็ไล่ ค่อยๆไล่ความเข้มลงมานะครับแบบนี้ มันก็จะดูเหมือนมีความสะท้อนแสงอะไรละ นี่แหละมันเป็น เสน่ห์สำคัญที่ทำให้ ตีบ interior ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ สำหรับเงาสะท้อนพวกนี้นะ แต่เราต้องดูด้วยนะว่าตรงไหนมันเข้มตรงไหนมันอ่อนเนาะแล้วเราก็ ลงเงาไปตามนั้นนะ แล้วก็เอาน้ำมาละลายมาไล่ เฉดสักนิดนึง อันนี้เราจะลงแบบง่ายๆไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ถ้าใครแบบเทพๆเลยเนี่ยเขาก็จะ โอ้เก็บรายละเอียดแบบ เหมือนวาดเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้น ลงบนพื้นเลยนะครับ แบบวาดความหัว บางคนเขาเก็บถึงขั้นนั้นเลย สังเกตว่าพี่จะเน้นความเข้มตรงพวกที่เป็นหัวมุมนะครับ ตรงมุมของเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เงาดูชัดเจน ประตูนี้อาจจะไล่เงาลงมาสูงหน่อยก็ได้นะครับ ไล่จนมันเฟดหายไปแบบนี้ เงาบนผนังก็ต้องมีด้วยนะครับ ตรงไหนที่มันน่าจะมีเงาบนผนังแล้วก็ใส่ไปเลย เนี่ยเราก็จะมีในคอร์สออนไลน์เราก็จะมีการ สาธิตการลงตีบด้วยเนาะเป็นตีบนอกอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ มาเรียนกับเราได้นะครับคอร์สออนไลน์ของเรามีตั้งแต่พื้นฐานสถาปัตย์เลยนะครับ หรือใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็มาเรียนสดด้วยกันได้ แถวที่ติวก็มีหอพักเต็มเลยนะ ทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็คอร์สสอนสดเนี่ยเราจะมีเกียรติบัตรมอบให้ด้วย ก็ฝากติดตามผลงานนะครับได้ที่แฟนเพจ Facebook แล้วก็ IG สมุดสเก็ตนะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel นี้ด้วยนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ตลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย